BMAT คืออะไรอ่ะ คือข้อสอบ Biomedical Admission Test ที่ออกโดย Cambridge พูดง่ายๆนะคะ ก็คือข้อสอบที่วัดความถนัดของแพทย์ชั้นอินเตอร์นั่นเอง มี part เชาวน์ปัญญา วิชาการ แล้วก็การเขียนแสดงทัศนคติจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับคนที่ต้องการยื่นเข้าคณะแพทยศาสตร์ หรือว่าคณะวิทยาศาสตร์สุขภาพหลายๆคณะนะคะ ใน ที แคส รอบที่ หนึ่ง ปกติ BMAT สามารถสอบได้ หนึ่ง ครั้งต่อปี เลือกที่จะสอบได้ สอง รอบก็คือรอบเดือน September แล้วก็ November นะคะ อายุคะแนนของข้อสอบใช้ได้ทั้งหมด สอง ปี น้องๆม ห้า เนี่ยสามารถที่จะตุนคะแนนสอบไว้ หรือว่าจะไปสอบตอนม หก ก็ได้ สถาบันเนี่ยจะปล่อยเฉลยข้อสอบ แล้วก็ตัวข้อสอบเก่าให้เราเข้าไปฝึกทำข้อสอบก่อนได้ และในปีนั้นๆเองนะคะ ก็จะมีตัว scope ข้อสอบที่จะบอกว่าเขาจะออกเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร มีตัวสถิติคะแนนนะคะ จากเพื่อนๆรอบโลกเลยค่ะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยสอบได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้าง มีความมั่นคงในตัวข้อสอบค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนสถาบันในการออกข้อสอบบ่อยๆ แต่ถ้าเทียบกับภายในประเทศเราต้องยอมรับว่าราคาเจ็บหนัก